สวัสดีค่ะ Topsib เบียนงานศิลปะที่เราเห็นกันทั่วไป ก็มักเป็นภาพวาด งานแกะสลัก ประติมากรรมต่างๆ แต่ศิลปินเหล่านี้จะมาโชว์ความพิสดารสร้างศิลปะหลอกตาคุณ ทั้งเมคอัพสุดสยอง อาหารที่เหมือนจริงจนแยกไม่ออก และอื่นๆอีกมากมายปาดบอกเลยว่างานนี้เตรียมอึ้งได้เลย เพราะมันเจ๋งเหลือเชื่อ จนต้องอ้าปากค้างเลยนะสิ ดวงตากระป๋อง กระป๋องเครื่องดื่มหมดแล้ว อย่าเพิ่งทิ้ง เพราะแค่มีเครื่องสำอาง คุณก็สร้างความสยองได้ง่ายๆ ไม่เชื่อก็ดู แคโรไลนามาเรีย ช่างแต่งหน้าสาวชาวนอร์เวย์คนนี้สิ เธอนำกระป๋องมาตัดครึ่ง แล้วเอามาติดไว้ที่ดวงตา จากนั้นก็เติมเมคอัพ เพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไป จนกระป๋องทะลุออกมาจากใบหน้า ยิ่งพอมีของเหลวสีแดงปลอมๆด้วยนะ ยิ่งดูสมจริงสุดๆไปเลย ถ้าเดินอยู่บนถนนตอนกลางคืน แล้วเจอแบบนี้ ใครไม่วิ่งหนีก็แปลกแล้ว อาหารเช้าสามมิติ ใครที่กำลังหิวและกะจะจิ้มอะไรบนจานกิน แล้วจิ้มขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ ไม่ต้องงงนะทุกคน เพราะมันคือภาพลวงตาของศิลปินท่านหนึ่งจากยูเครน ที่ใช้สีน้ำมันวาดลงบนผ้าใบ แล้วใช้ลูกเล่นนำสีมาตกแต่งให้ดูมี layer เหมือนอาหารจริง อยู่บนจานกระเบื้อง ที่ปาดครีมแล้วใส่ท็อปปิ้งพร้อมเสิร์ฟ แถมยังมีหลายแบบด้วย ทั้งขนมปัง เค้ก และอื่นๆ ดูเหมือนจริงสุดๆ ฮันแน่ ท้องร้องแล้วละสิ นี่ขนาดเราพูดไป ยังรู้สึกน้ำลายสอเลย บันไดทิพย์ งานนี้บอกเลยว่างงมากแม่ เพราะตอนแรกชายเสื้อแดงกำลังจะเดินขึ้นบันได แต่ขึ้นหรือลงไม่ได้นี่นะ แง่ล่ะ ที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่ใช่บันไดจริงๆ แต่เป็นภาพสามมิติ หนึ่งในผลงานศิลปะที่จอห์นแฮร์ริสสร้างขึ้นเพื่อประดับสตูดิโอของตัวเอง สร้างขอบด้วยเทปกาวสีดำ แล้วใช้กระดาษสีขาวกับสีเทียนสีน้ำตาลระบายเป็นขั้นบันได ดูกลืนไปกับพื้นไม้ของห้องสุดๆ นี่ถ้าเดินเม่อๆแล้วไม่เห็นเข้า คงเบรกหัวทิ่มเพราะกลัวตกบันไดแน่ๆ ซูชิกินไม่ได้ วางถาดปุ๊บ สายซูชิจะรออะไรล่ะ ใช้ตะเกียบคีบสิคะ แต่เอ๊ะทำไมคีบไม่ขึ้นล่ะ แถมจู่ๆมันก็ขยับได้ ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อพลิกกลับมากลายเป็นแขนคนเฉยเลย สรุปแล้วมันคือผลงานศิลปะบนร่างกาย ที่ศิลปินมือดีวาดรูปเซตซูชิไว้บนหลังมือ และแขนของตัวเองมีทั้งหน้าแซลมอน มากิซูชิ พอเอาไปวางบนถาดรองสีดำ แล้วยิ่งดูเหมือนของจริงสุดๆ น่ากินจนอดใจไม่ไหว เพอคว้าตะเกียบขึ้นมาคีบเข้าปาก แต่ปรากฏว่ากินไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ยโย โดนแกงแล้วหนึ่ง ดวงตายักษ์บนท้อง ไม่รู้ว่างานนี้จะโดนใจเหล่าแม่ๆ หรือชวนให้ตกใจกว่าเดิมกันแน่ เพราะอยู่ดีๆ ถูกดวงตายักษ์จ้องกลับ หูย ยิ่งจ้องก็ยิ่งขนลุกซู่ แต่คุณแม่คนนี้น่าจะเลิฟมาก ดูสิอวดใหญ่เลย และนี่ก็คือฝีมือของมิมี่ชอย makeup artist ที่มาสร้างภาพดวงตาบนหน้าท้องของเพื่อนสาวที่กำลังตั้งครรภ์โดยการ paint รูปดวงตาขนาดยักษ์ และด้วยความที่เป็นครรภ์ของเด็กแฝดทำให้ท้องโตมากกว่าปกติ ดวงตาที่วาดก็ยิ่งดูโตขึ้นไปอีก สวยสยองที่แท้ทรู มือทะลุ ใครเห็นคลิปนี้ต้องขยี้ตากันบ้างล่ะ โอ้โห มือทะลุเป็นรูโบ เจ้าของมือยังอยู่ดีไหมล่ะนั่น แต่อย่าเพิ่งวิ่งโร่ไปหาหมอ นี่ไม่ใช่แผลจริงๆ แต่เป็นภาพวาดสามมิติ ฝีมือของศิลปินสาย paint ร่างกายชื่อดัง เจ้าของ account My Sweet at the Line ต่างหากล่ะ โดยเธอใช้เทคนิคพิเศษในการระบายสีเพิ่มแสงและเงา ให้ดูเหมือนเกิดโพรงขนาดใหญ่บนมือ และมีแปะสิ่งของแบบเดียวกันกับพื้นหลัง ทำให้ดูเหมือนมือทะลุไปแล้ว หรือสามารถยัดอะไรลงไปได้ แหม ถ้าไม่ลองเอานิ้วจิ้มดูก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าเป็นแค่ภาพลวงตา โบสถ์ผีหลอก ปกติแล้วโบสถ์ที่เราคุ้นตากัน ก็มักจะเป็นวิหารที่ตกแต่งด้วยกระจกหรูหรา แต่เจอโบสถ์หลังนี้เข้าไป นึกว่าโดนผีหลอก ไม่ก็ฝันไปแน่ๆ ยังไงก็ตาม นี่คือผลงานชื่อ Reading Between the Lines ของสถาปนิก ปีเตอร์ยอนเคส และอานาแวนแวเรนเบิร์ก ซึ่งเป็นการออกแบบโดยใช้โครงไม้มาวางซ้อนกันเป็นแนวนอน ไม่ก่ออิฐหรือสร้างผนังเพิ่ม กลายเป็นอาคารทรงประหลาดมองทะลุได้ ดูพิลึกไปหน่อย แต่ก็สวยงามเหมือนกันนะ กระดานหมากรุกลอยได้ อีกหนึ่งผลงานของคุณแอดเดไลน์เจ้าของมือเป็นรูโบค่ะทุกคน คราวนี้ไม่ได้ไปวาดมือใครที่ไหน แต่เธอเปลี่ยนให้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาธรรมดา และโตให้กลายเป็นกระดานหมากรุกลอยได้ ประหนึ่งใช้เวทมนต์เสก โดยการใช้สีไม้ทั่วไปนี่แหละ ระบายลงไปบนกระดาน และใช้เทคนิคแรงเงา เพื่อให้เกิดมิติ ดูเหมือนว่ากระดานหมากรุกกำลังลอยขึ้นจากพื้น ยิ่งพอเอาหมากรุกไปวาง ก็ให้ความรู้สึกเหมือนอาลาดินกำลังขี่พรมวิเศษเลยล่ะ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นภาพลวงตา นึกว่าของจริงนะเนี่ย เกือบจะพิมพ์สาธุเก้าเก้าแล้วเชียว งานประติมากรรมจากเศษขยะ เศษขยะที่หลายคนมักจะเห็นว่าหมดประโยชน์แล้วโยนทิ้ง รู้หรือไม่ว่ามันสามารถนำมาสร้างเป็นงานศิลปะได้นะ ถ้าไม่เชื่อต้องลองมาดูผลงานของทอมไดนิงเงอร์คนนี้กัน บอกเลยว่าเห็นแล้วจะต้องอึ้ง หากดูใกล้ๆเราอาจจะเห็นแค่เศษขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่เมื่อซูมออกมาก็จะพบว่าขยะเหล่านั้นถูกนำมาประกอบกันเป็นงานประติมากรรมรูปร่างต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปลา ริมฝีปาก หรือดวงตาขนาดยักษ์ เรียกได้ว่าทั้งสร้างสรรค์แถมยังช่วยลดขยะให้โลกไปอีก คนไข้ที่กินได้ งานศิลปะมีหลายแบบ ตั้งแต่ภาพวาดไปจนถึงรูปปั้นแกะสลัก แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเบนคันเลงคนนี้จะสร้างผลงานที่ advance สถานทุกวงการขนาดนี้ เพราะพี่เขาจำลองเค้กสามมิติ เป็นแรปเปอร์ชื่อดังอย่างสไลด์ไทใน เอ็ม วี เพลง Feel Away ที่เจ้าตัวกำลังนอนยิ้มอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล จนกระทั่งผ่าออกมานั่นแหละ ถึงได้รู้ว่ามันคือเค้ก ไม่เพียงเท่านั้น สิงสาราสัตว์สารพัดสิ่งอื่นๆ พี่เขาก็ทำได้เหมือนเวอร์ จนแยกไม่ออก หลอกสายตาประชาชนผู้หิวโหยอย่างพวกเราสุดๆ ว่าแต่สมจริงขนาดนี้จะกล้ากินได้ไงล่ะ ปากปีศาจ ใครที่เบื่อการแต่งหน้าทาปากแบบเดิมๆ อยากเปลี่ยนมาแต่งแนวปีศาจไว้ๆให้โลกตะลึงแล้วก็ ลองไปขอคำแนะนำจากช่างแต่งหน้าสาวอักษนีกอคนนี้ดูได้ เพราะเธอได้เนรมิตปากของตัวเองให้กลายเป็นปากปีศาจสุดสยอง พร้อมขย้ำเหยื่อตลอดเวลา และยิ่งน่ากลัวกว่า ก็ตรงที่มีการนำเขี้ยวปลอมมาติดรอบๆ และใส่คอนแทคเลนส์สีขาวในดวงตานี่แหละ สยองไม่ไหว ถ้าเจอตอนกลางคืนนะ เราว่าต้องมีกรี๊ดกันบ้างแหละ รอยสักลายปัก การสักเป็นอีกหนึ่งศิลปะบนร่างกายสุดฮิตที่เราเห็นจนชินตา แต่ถ้าเป็นแบบในคลิปนี้คงฮือฮาแน่นอน เพราะดูดา โลซาโน ช่างสักชาวบราซิลคนนี้จัดเต็มแบบสามมิติ เพิ่มความเฟี้ยวเงาะให้รอยสักด้วยลวดลายคล้ายกับเย็บผ้าลงบนร่างกาย ด้วยทักษะการลงเส้นและเล่นแสงเงา ทำให้ภาพที่ออกมาดูมีความนูนเหมือนการใช้ด้ายเย็บลงไปจริงๆ ยกเว้นว่าลองเอามือถูๆ ก็จะรู้ว่ามันเป็นภาพสามมิตินั่นเอง เมคอัพลุคถอดหัว ไม่ใช่กระสือก็ถอดหัวได้ แต่จะทำได้ยังไงนะหรอ คงต้องไปถามเจ๊สมิตาดีพักคนนี้ เพราะเธอเป็นช่างแต่งหน้าแนวพิลึก สามารถเสกให้คอตัวเองหายไปได้ ด้วยการเพ้นสีเขียวลงไป จากนั้นใส่เอฟเฟกต์ปิ้ง หัวกับคอแยกกันแล้วค่ะทุกคน แถมฝีมือแต่งหน้ายังสร้างสรรค์สุดๆ เพราะมีการใช้สติกเกอร์รูปเพชรมาติดทั่วใบหน้า ให้ดูลักษณะเหมือนหัวกะโหลก แต่เป็นหัวกะโหลกแบบลักชูนะยู งานนี้ใครเห็นเป็นต้องเหลียวหลัง แล้วอุทานว่า ว้าว คิดได้ไงเนี่ย เสาสปริง ใครที่เดินผ่านเสาต้นนี้อาจจะมีหวั่นใจว่ามันจะเด้งดึงๆ จนตึกถล่มหรือเปล่า ที่จริงแล้วคุณโดนหลอกค่ะ มันคือเสาปกติที่ไม่ใช่เสาอาทิตย์แหละ แต่มีศิลปินชาวจีนคนหนึ่งเกิดอยากให้มันไม่ธรรมดาขึ้นมา จึงปิ๊งไอเดีย เติมลวดลายซะหน่อย โดยการเพ้นเป็นภาพสปริงสามมิติ แถมวาดได้เนียนมาก ดูกลืนไปกับพื้นหลังสุดๆ จนต้องเข้าไปพิสูจน์ใกล้ๆว่าเสาเก๊หรือของจริงกันแน่ ซูเปอร์มาริโอ Street Art นอกจากจะเป็นเกมวัยเด็กของใครหลายๆคนแล้ว ตัวละครในเกมอย่างมาริโอก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน และแน่นอนระดับศิลปินอย่างคริสคาสัน ก็ขอนำซูเปอร์มาริโอมายังโลกแห่งความเป็นจริง ด้วยการวาดภาพสามมิติของมาริโอในลักษณะแบบพิกเซลอย่างกับหลุดออกมาจากเกมเป๊ะๆ และกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง น่ารักสุดๆ แฟนเกมมาริโอเห็นแล้วต้องอดใจไม่ไหว ขอเข้าไปแชร์รูปซะหน่อยแล้ว กระบอกลวงตา หากมองเผินๆก็คงคิดว่านี่เป็นกระบอกทรงกลมกับทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมล่ะคะ หารู้ไหมว่ามันคืออันเดียวกัน เมื่อมองจากมุมหนึ่งจะเห็นเป็นกระบอกทรงสี่เหลี่ยม แต่ถ้าดูในกระจกก็จะเห็นเป็นทรงกลม แล้วถ้าลองหมุนอีก ภาพในกระจกก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย อย่างกับมายากลเลยค่ะทุกคน ผีหลอกปะเนี่ย ไม่ใช่จ้า นี่คือผลงานชื่อ กระบอกลวงตาของโคคิจิ ซูกิฮาระ ศิลปินจากญี่ปุ่น ที่ล้ำเวอร์จนได้รางวัลรองชนะเลิศในงาน Best Illusion of the Year ปี สองพันสิบหก เลยทีเดียว หูย งานดี create ปังขนาดนี้ สมควรแก่รางวัลแล้วค่ะ ครึ่งหุ่นยนต์ครึ่งมนุษย์ เหนือชั้นไปกว่างานศิลปะทั่วไปก็ของสาวแจ็คลินฟอบนี่แหละค่ะ ที่แปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นครึ่งคน ครึ่งหุ่นยนต์ ไม่เชื่อก็เปิดหน้าให้เห็นจะๆไปเลย โอ้โห ล้ำจริงอะไรจริง แถมยังลงทุนทำหน้ากากซิลิโคนเลียนแบบไปหน้าตัวเอง เพื่อให้เหมือนกับว่าภายนอกดูเป็นคนธรรมดา แต่ด้านในกลายเป็นมนุษย์เหล็ก ชวนตะลึงเวอร์ หากเจอโดยไม่ทันตั้งตัว คงมีตกกระจายไงหลังกันบ้างล่ะ ยิ่งมองนานๆ ก็รู้สึกขนลุก เหมือนกำลังโดนหุ่นยนต์จ้องยังไงอย่างนั้น ช่วยด้วย โดนกัดมือ นอกจากจะมีมือที่เป็นรูแล้ว ยังมีมือที่ถูกกัดจนแหว่งอีก คุณพระ ชักจะเริ่มเสียวๆที่มือแล้วสิ จนกระทั่งใช้นิ้วจิ้มดู เอาคุณหลอกดาว จริงๆแล้วมันคือภาพวาดสามมิติ ผลงานของจอร์แดนโมรีนา ศิลปินชาวฝรั่งเศส หรือรู้จักกันในชื่อ ทิวโทดอร์ ใช้ดินสอแต่งหน้าสีต่างๆ มาระบายลงบนมือ ให้ดูเหมือนกับว่าโดนงับจนแหว่ง แถมเมื่อเอาไปวางบนพื้นหลังสีดำ ก็ยิ่งเนียนเข้าไปใหญ่ นี่ถ้าไม่บอกว่างานศิลปะ เราก็นึกว่าโดนกัดจริงๆแล้วนะเนี่ย The Phantom Queen ไม่ได้อยู่ในโลกเวทมนต์ก็ล่องหนได้นะเออ เพราะจู่ๆ ควีนจากบนกระดานหมากรุก The Phantom Queen อันนี้ก็หายไปอย่างลึกลับ แต่ในกระจกกลับเห็นว่ามันตั้งอยู่ที่เดิม โดนหลอกอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ใช่ค่ะ โดนเต็มๆเลย ด้วยเทคนิค Anamorphic Camouflage โดยนำกระดาษแผ่นหนึ่งมาวาดให้เป็นลวดลายเดียวกับตารางหมากรุก แล้วตั้งไว้ในองศาที่พอดี เพื่อพรางสายตา เท่านี้ก็ผุบๆโผล่ๆได้ตามต้องการ งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับแมทพิชาร์ดศิลปินคนเก่ง ที่เจ๋งจนนึกว่าพ่อมดมาเองไปเลย หน้าต่างเอมิส รู้หรือไม่ หน้าต่างบานนี้ที่เราเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แท้จริงแล้วมันคือสี่เหลี่ยมคางหมู แถมที่เห็นว่ามันกำลังหมุนซ้ายขวา แท้จริงแล้วมันกำลังหมุนเป็นวงกลม สามร้อยหกสิบ องศา นี่ไม่ได้โม้ มันคือหน้าต่างเอมิส ที่ทางเวริเทเซียมสร้างขึ้น โดยใช้ทฤษฎีของอเดลเบิร์ต เอมิสจูเนียร์ แล้วให้เดเล็กมูลเลอร์เป็นคน present ทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่มองอยู่เป็นสี่เหลี่ยม และเป็นภาพสามมิติ แต่แท้จริงแล้วมันคือภาพสองมิติทรงสี่เหลี่ยมคางหมูต่างหาก ถ้าไม่เชื่อก็เอาไม้บรรทัดวัดดูได้ รับรองว่าต้องร้องว้าวแน่นอน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย